ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะครับสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับทุกคนเลยนะฮะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ YouTube Channel ให้ผมด้วยนะฮะขอบคุณครับ เข้าเรื่องเลยนะฮะ วันนี้ผมจะมาพูดถึงธนบัตรแบบ9นะครับผมของรัชกาลที่9นะฮะ เดี๋ยวจะมารีวิวคร่าวๆนะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ไปดูความสวยงามของธนบัตรกันต่อนะ ก็อาจจะไม่ละเอียดมากนะครับผม โอเคครับเข้าเรื่องเลยนะครับผม ก็ ธนบัตรแบบ9นะครับผมชนิดราคา5 บาทนะฮะ ก็ประกาศ ออกใช้ครั้งแรกวันที่ 24 สิงหาคมนะครับผมพ.ศ. 2491 นะฮะ แล้วก็ ขนาด ธนบัตรความกว้างนะครับผม 7.7 เซนนะฮะแล้วก็ความยาวก็ 13.6 เซนนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะ ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับผม ก็หากพูดอะไรตกหล่นไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของธนบัตรกันต่อนะฮะ ก็สวยนะครับผมของรัชกาลที่9 โอเคนะครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมหากผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผม และ ถ้าใครที่อยาก ทักมาหาผมก็เดี๋ยวผมจะขึ้น Facebook ไว้ให้ช่องทางนี้นะฮะ ก็ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ฝั่งนี้นะครับผมก็ โอเคนะครับสำหรับธนบัตรแบบ 9 ของรัชกาลที่ 9 นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับผมหากพูดตกหล่นอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับและอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ YouTube Channel ให้ผมด้วยนะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ เดี๋ยวท้ายคลิปก็จะมี playlist ต่อนะครับท่านผู้ชมสามารถดูต่อได้นะครับผมมันจะมีหลาย EP นะครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ข้อมูลของธนบัตรคร่าวๆนะครับผมสุดท้ายนะฮะ ก็นั่นแหละครับ สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
To fall to the call, 'cause they said so.
Show me what's inside that soul, I'll let you feel mine. Come on, let's set our mind and bodies intertwined. Come on over if you wanna have a good time. Show me what's inside that soul, I'll let you feel mine. Come on over if you wanna have a good time. Show me what's inside that soul, I'll let you feel mine.